สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆมิตรสหาย กับ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิป ให้ เพื่อนๆอัปเดตชีวิตประจำวันให้ เพื่อนๆได้ดูครับ วันนี้ก็มาถ่ายบริเวณ ที่ใหม่ครับ บริเวณใกล้เคียงกันครับนี่ครับ ซึ่งผมก็ จะเอาใช้รถมาปั่นดินอีกรอบหนึ่งเพื่อ ที่จะปลูกอ้อยครับ อ้อยที่จะปลูกนี่ผมตัดสินใจอยู่ หลายวันครับว่าจะลงอะไรดีบริเวณนี้ลงเยอะๆนะครับ ซึ่งอ้อยผมก็มีหลายสายพันธุ์อยู่แล้วแต่ว่าไอ้ที่เราจะลงเยอะๆเนี่ยก็ คิดดูนะครับว่าอันไหน น่าจะลงมากที่สุด เพราะว่าเราจะทำการคั้นน้ำเองนะครับเพราะว่าขายสายพันธุ์นี่มันก็ไม่แน่ไม่นอนครับ มาได้มั่งไม่ได้บ้าง แล้วแต่ ก็อยากจะคั้นน้ำเองดีกว่าก็เลย เมื่อเราปลูกสายพันธุ์เยอะแล้วเราก็มีข้อเปรียบเทียบได้เยอะกว่า ก็มีโอกาสได้มากกว่าคนอื่นนะครับที่ลงแค่สายพันธุ์เดียว ซึ่งผมก็มาทดสอบแล้วต่างๆนานานะครับ คิดว่า จะลงอยู่ เยอะๆก็มีอยู่2สายพันธุ์ครับผม อันดับหนึ่งก็คือนี่ครับ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นี่ครับสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นี่ครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งช่วงนี้เราก็มีพันธุ์เยอะแล้วเราก็ คิดว่าจะขยายให้มันได้สัก เต็มไร่นะครับไร่เศษๆส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คืออ้อย เหลืองเกษตรศาสตร์ครับ อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์ ซึ่งก็จะขยายเยอะๆสำหรับมันคือในแต่ละพื้นที่มันอาจจะไม่เหมาะสมไม่เหมือนกันก็ได้ครับซึ่งผม มันเหมาะสมกับพื้นที่ของผมก็มีอยู่2สายพันธุ์นี่นะครับ นี่ครับเหลืองเกษตรศาสตร์ ซึ่งมันเหมาะสมผมคิดไว้นะ ว่าเหมาะสมกับพื้นที่ของผม สายพันธุ์นี้2สายพันธุ์นี้ก็คือเหลืองเกษตรศาสตร์กับอ้อย สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับผม ทำไมผมพูดอย่างนี้ครับเพราะว่า2สายพันธุ์เนี่ย คือระบบน้ำผมเนี่ยมันไม่ได้เอื้อมากมายสำหรับให้ปลูกอ้อยที่ อย่างอ้อยสิงคโปร์หรืออ้อย อ้อยสิงคโปร์หรืออ้อยที่ต้องการน้ำมากๆนะครับเราก็ไม่กล้าปลูกซึ่งเราก็ชอบอะแต่ว่า น้ำเรามันไม่เพียงพอซึ่งเจาะบาดาลแถวนี้น้ำก็กร่อย ใช้รถไม่ได้ คือเราก็ต้อง รอฝนนะครับซึ่งไม่ได้ขุด บ่อไว้เก็บกักน้ำนะครับเก็บกักน้ำ ก็เลย ตัดสินใจ เลือกอ้อยสองสายพันธุ์นี้ ซึ่งสายพันธุ์อื่นเราก็มีครับก็แต่ว่า ไอ้ปลูกจำนวนมากๆเลยเราก็ต้องคิดไว้ว่าถ้าสมมติเราน้ำไม่พอนี่อ้อยมันจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ ก็อยู่จนรอผลในปีหน้าปีถัดๆไปหรือเราก็ใช้ประปาเล็กๆน้อยๆช่วย นะครับ ไม่ให้มันแห้งให้มันแล้งเกินไปให้มันพอรอด ก็คิดอยู่หลายวันนะครับ ว่าจะเอาอะไรดี มาเทียบเปรียบกันแล้วก็มีอยู่สองสายพันธุ์นี้คิดว่า จะลงเยอะๆซึ่งสายพันธุ์อื่นก็มีครับอย่างละ100 กอ 50 กอก็มี อย่าง เขียวไต้หวันตัวแรกผมก็คิดกะจะลงเขียวไต้หวันซึ่งมันเป็นอ้อยลำใหญ่นะครับ ปลูกได้ดีแต่ระบบน้ำเราไม่เพียงพอครับก็เลยต้องใช้อ้อยที่มัน เขาวิจัยมาแล้วครับพวกนี้เขาวิจัยมาแล้วว่ามันสามารถอยู่ในสภาพดินที่ น้ำน้อยได้นะครับก็คือเหลืองเกษตรศาสตร์กับสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ ซึ่งสายพันธุ์อื่นๆก็ยังมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ทิ้งไปเลยแต่ว่าเราจะขยายส่วนที่ให้มันเยอะก็คือสองสายพันธุ์นี้ นะครับ ซึ่งก็จะใช้คั้นน้ำสำหรับตัวเองซึ่งใครต้องการสายพันธุ์อื่นๆก็ สอบถามมาได้ครับถ้าใครมีน้ำดีๆผมก็จะแนะนำสายพันธุ์ที่ว่า ถ้าเรามีน้ำนะครับมี น้ำระบบน้ำที่ดี ก็ควรที่จะปลูกไอ้อ้อยที่ มันได้ให้ผลผลิต ราคาสูงๆอย่างเช่นอ้อยสิงคโปร์เหลืองสิงคโปร์โบราณนะครับ เพราะว่าอ้อยชนิดนั้นราคามันจะดีกว่า อ้อยประเภทนี้อ้อยประเภทคั้นน้ำนะครับ สิงคโปร์โบราณนะครับเขียวไต้หวันหรือหยกจีนนะครับน่าปลูกสำหรับผู้ที่มีพื้นที่มีน้ำนะครับน้ำชัดเจนนะครับพื้นดินอุดมสมบูรณ์ แต่สำหรับผู้ที่ระบบน้ำ ค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับเหมือนของผมเนี่ยมันก็มีอยู่เล็กน้อยคือใช้ประปาเอามันก็ไม่เพียงพอเพราะเนื้อที่3 ไร่นะครับ3 ไร่เราก็จะมาใช้ ประปาอย่างเดียวมันคงไม่พอหรอกครับ ก็เลยต้องแบ่งกัน นะครับแบ่งเอา ไอ้พวกน้ำเนี่ยไปช่วยไอ้พวกที่ต้องการน้ำเยอะๆนะครับยิ่งเขียวไต้หวันสิงคโปร์ พวกสิงคโปร์สำลีสิงคโปร์พวกตระกูลสิงคโปร์นะครับ มันต้องการน้ำเยอะแล้วก็ อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ผมคิดว่าผมจะขยาย ในปีถัดไปหรือจะหาเนื้อที่เพิ่มเติมนะครับ ก็คืออ้อยด่างมาเลนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นอ้อยที่คั้นน้ำได้นะครับแล้วแตกกอดีนะครับ ก็จะทดลองปลูกสัก100 กอไปก่อน เพราะว่าถ้าผลผลิตมันโอเคก็จะขยายเพิ่ม ในจำนวนที่มากขึ้นนะครับอ้อยด่างมาเลนี่เป็นอ้อยที่ ผมว่าดีนะครับ มันทนทานทนแล้งได้แล้วก็ไม่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่ แต่ละ รสชาติของน้ำก็อยู่ในขั้นกลางๆนะครับ ไม่ถึงกับดีเลิศ คือคั้นได้ครับ น้ำไม่เปลี่ยนสี น้ำสีก็ใช้ได้เหมือนน้องๆสุพรรณบุรีสักนิดหนึ่งแต่อ้อยที่ผมไม่ปลูกเลยก็คือสุพรรณบุรี50ครับ คือ ปัญหามันเยอะผมก็เลยไม่ปลูก ปลูกแล้วก็กลัวคั้นไม่ทันออกดอกเราก็คั้นไม่ทันเราก็เลยไม่ปลูกครับ ซึ่งทางไร่เรา ก็ไม่มีนะครับใครสอบถามมาสุพรรณบุรี1เราก็ได้เอาออกไปหมดแล้วก็เลยไม่มี ซึ่งก็จะมีเฉพาะก็เหลืองเกษตรศาสตร์นี่ครับ แล้วก็ สายน้ำผึ้ง เกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็ RK03 ก็มี นะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยครับแดดไม่มีเลยเห็นไหมครับท้องฟ้านี่ครึ้มไปหมดเลยเมื่อวานฝนก็ตกปล่อยๆทั้งวัน วันนี้ก็เลยได้ทำงานดีหน่อยทำงานเยอะหน่อย ปลูกอ้อยเพิ่มเติมก็ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะต้องทางด้านนู้นก็ เราก็จะทำการปั่นดินก่อนถึงก็ค่อยจะเอาอ้อยไปลง นะครับ ซึ่งจะข้ามแล้งข้ามไม่ข้ามแล้งผมไม่รู้แต่ว่าผมจะใช้น้ำหยอดมันไป เลี้ยงมันไปก่อนนะครับก็เหนื่อยเหนื่อยก็ทนเอา หยอดน้ำจนกว่าฝนจะมานะครับ นี่ครับด้านนี้ครับ ก็ทำการดันไปแล้วจาก เมื่อก่อนผมใช้มือครับหลังๆมามือไม่ไหวแล้วเราสุขภาพเราก็ย่ำแย่อายุก็มาก ก็เลยต้องใช้รถ ไถ มาดันออกไปด้านนู้นแล้วก็เดี๋ยวจะปั่นดิน แล้วก็ตีเป็นร่องๆไปครับ ว่าจะปลูกอ้อย สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ นี่ครับอ้อยสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์กับ อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์60นะครับ ทดสอบแล้วว่า2ชนิดนี้มันสามารถอยู่ในสภาพที่ ค่อนข้างจะแรง ตอนแรกผมก็คิดจะเอาสายน้ำผึ้งแดนใต้ไปปลูกแต่ว่า ข้อเสียมันคือลำมันเล็กครับผมว่ามันลำมันเล็กไปถ้าสมมติมันแรงแล้วก็อะไรเราลำมันไม่เหมาะกับการกับของผมผมไม่ชอบอะไรที่มันเล็กๆแล้วมัน ไม่สะใจอะครับชอบแต่เรื่องแตกกอทนแล้งมันได้ดีแต่ว่า มันรอดแต่ว่าลำมันเล็กนะครับผมก็เลย ไม่ชอบซึ่งลำที่ได้มาตรฐานก็อยู่นี่ครับสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์เหลืองเกษตรศาสตร์ 2,000 นี้ครับลำได้มาตรฐาน ถึงว่ามันจะแรงจะเล็กยังไงมันก็ยังดีกว่านะครับ มันก็ไม่เล็กจิ๋ว เท่าดินสองั้นนะไม่ไหว ก็มี2สายพันธุ์นี่ครับใครสนใจต้นพันธุ์ผมก็ยังมีนะครับ2สายพันธุ์นี้เหลืองเกษตรศาสตร์กับ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์จะปลูกไปพร้อมผมก็ได้นะครับในปีนี้ครับยังมีสายพันธุ์อยู่นะครับผม ก็คุยกันก่อนเราก็ ต้องคุยครับเพราะเราจำหน่ายพันธุ์อ้อยนะครับ ผมให้ดูเหลืองเกษตรศาสตร์ก่อนนี้ผมก็ดูให้ถ่ายให้ดูบ่อยๆแล้วครับผมชอบที่ว่า นี่ครับถ้าเราบำรุงดินได้ดี น้ำระบบน้ำดีมันยิ่งได้น้ำหยดนะยิ่งดี คือ เราก็จะได้กอที่ใหญ่นะครับ กอที่ใหญ่ลำใหญ่ อันนี้เป็นอ้อยตอสองนะครับนี่ แต่ว่าตอสองก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่า ผมปลูกตรงเนี้ยมันก็ขึ้นมาลำเดียวตอนแรกอะ หลังจากนั้นลองตัดลำนั้นไปมันก็แตกน้องแตกลูกออกมามากมายไก่กอง เห็นไหมครับกอเนี่ยถ้ามันโตเต็มๆเนี่ยผมว่าเหยียด100 โลได้ครับ เหยียด100 โล คือถ้าเราลองคิดดูถ้าเราบำรุงดินดีๆปลูกดีๆนะครับ ให้น้ำหยดหรือน้ำอะไรดีๆเนี่ย เรื่องเกษตรศาสตร์เนี่ยมันตอบโจทย์คนปลูกอ้อยเลยครับเรื่องน้ำหนักนะครับเรื่องปริมาณ มันให้ได้แน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าเห็นแล้ว เขาไปได้จริงๆอะเรื่องเกษตรศาสตร์ ซึ่งพันธุ์อื่นผมมองแล้วก็ทำไม่ได้เหมือนเขาอะครับ ใครสนใจท่อนพันธุ์ ก็ยังมีนะครับนี่ กอเดียวนี่ ที่จริงแล้วกอเนี่ยมันเยอะผมก็ตัดออกไปบ้างแล้วตอนนี้ก็ยังเหลือประมาณ30-40 ลำนะครับ30-40 หนอ ตรงนี้พวกนั้นก็ไอ้พวกถุงนี่ก็คือย้ายออกมานะครับคือช่วงไถดินก็ไม่มีที่ไว้ก็เลยมา เอาไว้ตรงนี้ก่อนยังไม่ได้จัดการ ออกไป ถ่ายให้ชมครับไม่ว่าจะเป็นอ้อยดำอ้อยเหลืองอ้อยเขียวอ้อยขาวอ้อยต่างๆนะครับใครสนใจก็ถามมาครับมีพันธุ์จำหน่ายเยอะแยะมากมายไก่กองนะครับผม สวัสดีครับ